ก่อน อ้าววันนี้ขอปรารภอะไรให้ฟังอีก นิดหนึ่ง 2 ชั่วโมง <coughs> พวกเราอยู่บ้าน เคยตื่นไหมตี 3อ่ะ ฮะ ตื่นมาทำอะไร อย่ามาขี้โม้นะ อย่ามาขี้โม้ ที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอกอยากจะชี้ให้เห็นว่า จิตคนเรามันฝึกได้หมดนะพวกเราอย่าว่าแต่พวกเราเลยนะแม้แต่เด็กนะ เด็กที่มาเข้าค่ายนะเด็กที่มาปฏิบัตินะ เขาก็ลุกได้ตื่นได้ จะเด็กประถมเด็กมัธยมเขายังก็ตื่นได้ มันอยู่ที่ความตั้งใจไง กิเลสมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะพวกเรานะไม่ใช่เรื่องใหญ่กว่าจิตเราเลยนะ เอาอย่างเงี้ยอย่างตัวอย่างในเด็กน่ะ ปกติเขาก็นู้นละ7 โมงใช่ไหม6 โมง 7 โมง ทำไมมันตื่นสายยังอ่ะ มันเล่นโทรศัพท์อยู่ไง เล่นโทรศัพท์จนถึงตี 2นั่นแหละตี 2ตี 3นั่นแหละ นะทำไมอาจารย์รู้อาจารย์ถามเขา เอาใครนอน6 ทุ่มยกประมาณสัก30 คน เอาใครนอนตี 1ยกประมาณ50 คนเอาใครนอนตี 2ยก500 คนเลยนะพวกเรานะ เนี่ย ทีนี้เวลาเขามาอยู่วัดทำไมเขาทำได้ มันอยู่ที่ความตั้งใจไง ตั้งใจที่จะทำนาคเนี่ยมาอยู่เนี่ยนะพวกเรารู้ไหมแม่ชีแม่ขาวเนี่ยนะที่มาปฏิบัติมาบวชเนี่ยนะ โอ้โหเป็นแม่ชีก่อนที่จะบวชนะ ตื่นขึ้นมากันพร้อมเพรียงกันหมดเลยทั้งพระขาวนั่นแหละพระขาวนาคกันนะ แต่พอบวชแล้วหายเลย เอ้ามันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเราทำไมไม่เลือกเอาในส่วนที่ดีพวกเรา ทำไมไม่เลือกเอาในความ เคยชินในความดีว่างั้นเถอะ มันทำได้นี่ใช่ไหมไม่ใช่ทำไม่ได้มันทำได้ ก็ว่าเราอยู่วัด2 คืนทำไมเราตื่นได้ทำได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะเหมือนกันกับนาคเนี่ยนะ15 วันลุกได้หมดเลยเช้าสายบ่ายเย็น3 เวลาทำได้หมดเลย นะ ถ้าทำได้แล้วกิเลสมันไปไหนเดี๋ยวนี้กิเลสมันไปไหนมันซ่อนอยู่เหรอ เดี๋ยวฉันบวชก่อนเถอะอย่างนั้นเหรอ มีเพื่อนองค์หนึ่ง กิเลสซ่อนว่างั้นเถอะ จารย์สะอาดนะท่านเพิ่งเสียตอนเมษเดือนสงกรานต์เนี่ยนะ เนี่ย ท่านก็เป็นค่อนข้างจะ พระขาวเขาเรียกพระขาวเฒ่านะ ก็ไม่มากนะพวกเรานะ29 ปีเองเขาเรียกพระขาวเฒ่าอยู่ที่นี่เนี่ยนะ สมัยก่อนมีแต่ไอ้หนุ่มรูปหล่อนะมาอยู่วัดหินหนึ่งเป้งนี่นะ ทีนี้ครูบาอาจารย์ก็ไม่ชอบแปลกเหมือนกัน คนขี้เรนะไม่ชอบคนขี้เรไม่ชอบคนขี้เรว่างั้นเถอะ อาจารย์ก็ขี้เร อาจารย์สะอาดก็ไม่ได้ขี้เรอะไรหรอกแต่ว่ามันอายุมาก จะด่าแต่ท่านแหละด่าท่านว่าไงรู้ไหมพวกเรา นะท่านมาเล่าอาจารย์ฟังว่างั้นเถอะเพื่อนสนิทกันแล้วก็ท่านก็เป็นคนไม่ปิดบังด้วย ขอโทษนะขอโทษนะกูบวชก่อนเถอะว่างั้นเถอะ อดทนเอาอดทนให้เขาด่าเขาว่าให้กูบวชก่อนเถอะว่างั้นแค้นฝังหุ่นเลย แต่พอคืออารมณ์มันไม่เที่ยงอยู่แล้วนะ พอได้บวชแวบพอได้บวชแล้วท่านก็ หาย ความรู้สึกแค้นเคืองท่านก็นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงบุญคุณท่านว่างั้นเถอะ เห็นไหมพวกเรา นะ ทำไมถึงอดทนอดกลั้นได้อ่ะมันทำได้หมดเลยนะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ไม่ใช่เรื่องยากเลย นะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกไปในทางไหน เลือกในทางดีมันก็ได้ดีไม่งั้นก็จะอบรมสั่งสอนกันเรื่องพวกเรา นะแต่เราเลือกที่จะไปทำความเลือกในทางที่ไม่ดีอย่างนี้นะ มันต้องฝืนหน่อย เอาฝืนเนี่ยเอาลองดูนะ พวกเราลองดูนะ หวยงวดหน้าเนี่ยนะ ลองอดลองดูอดได้ไหมอดไม่ซื้อลองดูดิ ลองอดนะถ้าจะซื้อเนี่ยเอาไปหยุดหย่อนกระปุกหน่อยไป ลองดู จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยเอาง่ายๆแค่นี้แหละ ทำไมเด็กยังตื่นได้ลุกได้พวกเรายังตื่นได้ลุกได้เลย นะพร้อมเพรียงกัน นะ อันนี้ บางคนนะ เนี่ยอยู่วัดองค์วัดหนึ่ง หลวงปู่ท่านก็พานั่งสมาธิเหมือนพวกเรานี่แหละ นะ โอ้ทำได้นะทำโอ้หลายปี นะหลายปีเลยเป็น10 กว่าปีนั่นแหละ ทีนี้ท่านออกไปสร้างวัด หลวงปู่ก็เลยถามบังเอิญเราไปกราบคารวะท่านด้วยนะ วัดถ้ำสหายนั่นเอาง่ายๆแต่ไม่บอกเราเป็นใคร หลวงปู่นั่นแหละหลวงปู่วัดถ้ำสหายนี่ถามถึงลูกศิษย์ ว่าท่านนั้นเป็นยังไงยังปฏิบัติอยู่ไหม ก็ไม่ได้ทำหรอกครับหลวงปู่เนี่ย ไม่ได้ทำหรอกครับหลวงปู่ต่างคนต่างทำเห็นไหม อ้าวท่านว่าอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำเหมือนที่อยู่ที่นี่ท่านว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมพวกเรา เนี่ยนี่ถามหลวงปู่ประเสริฐเนี่ยอาจารย์ของอาจารย์องค์แรกเลยนะเนี่ยนะ เป็นผู้ ให้กำเนิดอาจารย์เลยนะเนี่ยนะ ท่านมาเห็นท่านยังบอกว่า ท่านปฏิบัติเยี่ยมมากยอดเยี่ยมท่านว่าไงอาจารย์ก็ไม่เคยได้ยินว่ายอดเยี่ยมมากเลยเพราะว่าท่านไปมาหมดแล้วท่านว่าอย่างเงี้ย เอ้าแล้วจะทำยังไงก็ต่อหน้าว่าสรรเสริญลับหลังตั้งนินทาอย่างนั้นเหรอพวกเราไม่ใช่นะ อยู่กับท่านก็ปฏิบัติ ครบบริบูรณ์ว่างั้นเถอะตื่นตี 2:30นะทำธุรกิจส่วนตัวเสร็จแล้วก็ไปดูแลท่าน บีบยาสีฟันใส่แปรงตักน้ำออกมาขันก็ตุ่มเล็กๆเองหรอก กดท่านก็ไม่ได้กดอะไรเลยกด ไม้กุงอ่ะบ้านเราเรียกไม้กุง เพราะเราเคยเห็นไหมที่เอา ทำกระแตะมากบประกบกันอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วก็ยกได้ด้วยของท่านนะโล่งกลางวันก็โล่ง แล้วก็ฟาก นะ ฟากไม้ซางสับสับสับเป็นแผ่น แล้วก็ในกรดนะพวกเรานะนอนมุงในมุ้งกรดนะ มาก็เจ็บมุ้งกรดเรียบร้อยเจ็บที่หลับที่นอนก็เอาผ้าคลองผ้าอะไรไปมาศาลา มาเคาะระฆังตี 3ก็ทำอย่างนั้นตลอดมาอยู่ที่นี่หลวงปู่พาตื่นตี 3ก็ตื่นตลอดไม่เคยนั่นเลยนะไม่มีเลย เอาง่ายๆว่าไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียวเลยว่างั้นเถอะ อันนั้นอายุ20 ปีเอง นะ พอหลวงปู่เสียทีเนี้ย พระราชทานเพลิงศพเสร็จได้ธุดงค์ไป ธุดงค์มันก็อาจจะมากกว่าเดิมประมาณเถอะ ถ้าอยู่ลำพังมันจะมากกว่าเดิม ตื่นตี 1ตี 2บ้างนั่งจนนั่นแหละจนถึงสว่างนั่นแหละ อันนั้นหมายถึงอยู่คนเดียวนะมันก็ต้องทำได้เยอะหน่อย แต่พอไปอยู่ใน ไปดูแลวัดเนี่ยไปสร้างวัด ก็ต้องพาตื่นตี 3เหมือนเดิมนะพวกเรานะอาจารย์ก็พาตื่นตี 3นี่แหละ เนี่ยเพื่อนยังมีอยู่เลยเนี่ยเขาฝากของมาให้เนี่ยนะ ตื่นตี 3ตอนเย็นก็6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นทำวัดนะถึงนั่งถึง3 ทุ่มนะตี 3ถึงสว่างถึง6 โมง ตอนบ่ายก็บ่ายโมงถึง3 โมง ก็คือทำปกติเลยทำไมนี่ไงเลือกไงทำไมเราในเมื่อเราทำได้อยู่ทำไมเราไม่ทำต่อเนื่องอย่างนี้นะทำให้มันเป็นนิสัย ทำให้มันเป็นอุปนิสัยให้ทำในความเคยชินเลย ถ้าไปนอนเลยตี 3ทีเนี้ยโอ้โหปวดหัว นอนปวดหัวปวดเนื้อปวดตัว เมื่อคืนก็เกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนนี่นะ พอดีโยมเขาจะเอาของมาส่ง อาจารย์ไปแสดงธรรมแล้วก็ถวายของไงก็ สะสมสะสมไว้ก็เอาของมาส่ง ก็รอเขาก็เลยดึกหน่อย เนี่ยพวกเราให้พิจารณาลองดูนะสอนลูกสอนหลานเราฝึกได้นะไม่ใช่ฝึกไม่ได้ ฝึกได้เราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เด็กมาเปลี่ยนมาทำอย่างนี้เมื่อก่อนอยู่กับพ่อกับแม่อันความเคยชินอ้าวแต่ต้องไปเรียนหนังสือทำไมต้องทำได้ทีเนี้ย นะก่อนที่จะออกจากพ่อแม่นี่มันเจ็บโอ้โห มันทุกข์มากใช่ไหม นั่นแหละมันต้องยังทำได้เลยนะพวกเรา นะให้ไปเรียนหนังสืออยากจะเรียนไหมล่ะตอนแรกอะไม่ร้องยังจะน้ำตาจะเป็นสายเลือดนั่นแหละใช่ไหม พอวันที่สองเป็นไงก็ร้อง นะหยุดเร็วหน่อยวันที่สามที่สี่เป็นไงทีนี้ไม่อยากอยู่บ้านด้วยซ้ำไป เห็นไหม เปลี่ยนแปลงตลอดแล้วก็ทำได้ด้วย แต่เรื่องนี้ก็เหมือนกันเรื่องนี้ทำคุณงามความดีเนี่ยทำไมไม่ให้มันเคยชินกับความดีถึงบอกว่าไง ทำไมต้องทำเป็นพักๆอย่างนี้นะแล้วมันไม่ต่อเนื่อง นะที่อาตมาพูดได้อาจหารร่าเริงหมดเลยนะเพราะว่าอาจารย์ทำได้ตลอดเลยไม่เคยพลาดว่างั้นเถอะ ทำไมอยู่คนเดียวทำไมต้องทำเยอะก็ทำเยอะที่ไม่มีภาระนี่ขนาดนี้นะขนาดมีภาระนะพวกเรานะ ดูเลยไปดูเลย นะไม่ได้พักเลยแหละว่างั้นเถอะเมื่อวานว่าจะพักก็เดี๋ยวก็โทรศัพท์มาเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็แขกมางั้นมี แต่ก็ยังทำภารกิจได้สมบูรณ์ ไม่ได้ยากเลยว่างั้นเถอะ เอานี่เป็นจุดเป็นในนั่นนะพวกเรานะเอาเป็นตัวอย่างนะว่าเอ๊ะทำไมเราทำได้ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ญาติโยมที่ปฏิบัตินะที่เขาปฏิบัตินะเขาทำได้นะ เขาทำได้ตื่นที่สามก็ทำลุกขึ้นมานั่งสมาธิ ตอนเย็นตอนกลางวันก็ทำสมาธินี่แหละ นะเพราะมันเห็นอานิสงส์ไง ที่อาตมาเคยพูดว่าเวลาทำไมพวกเราอยากจะพักนานๆนะ เวลาทำงานทำการเนี่ยนะโอ้ยเวลาหยุดเทศกาลหยุดวันสำคัญ เขาก็หยุดชดเชยให้ด้วยอย่างเงี้ยดีสบายมีความสุข นั่นก็เรียกว่าเราได้พักร่างกายเรามีความสุขไง แต่จิตใจพวกเราพักได้ตลอดเวลาเลยนะพักได้ตลอดเวลาเลย เนี่ยไอ้พวกเราไปดูโทรศัพท์มันมีแต่ความวุ่นวายนะพวกเราเนี่ยนะวุ่นวายนัดต่อยกันก็ในโทรศัพท์ก็มีนัดยิงกันก็มีในโทรศัพท์นะ อะไรโยมพี่พูดอยู่เมื่อวานเนี่ย ไม่ตรงปกงั้นใช่ไหมไปรักไปชอบกันทางโทรศัพท์เนี่ยนะ พอไปเจอกันทีเนี้ยพอเจอกันแล้วไม่สวยเหมือนที่ในรูปว่างั้น มีข่าวนะพวกเราเด็ก นะ เจอนัดเจอกันอะไรทางโทรศัพท์นะ อะไรขอโทษนะอาจารย์ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อาจารย์ไม่ฝึกไม่หัด พอนัดเจอกันทีเนี้ย ผู้หญิงขาไม่ดีที่ขาเป๋เนี่ยพวกเราขี่รถเก๋งไป เด็กนักเรียนเนี่ยนะนักศึกษาเนี่ยนะ ผู้ชายเห็นเราแค่ฆ่าเขาเอารถไปเที่ยว อย่างนี้นะพวกเรา เห็นไหมแปลกมากเลยทุกวันเนี้ย นะ เนี่ยอย่างเงี้ย นะโทรศัพท์มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้พวกเรามีความสงบ นะ เล่นที่โจร อย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นเราเป็นชาวพุทธไม่ใช่อะไรหรอกเราชาวพุทธทำไมไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าจริงๆอย่างนี้นะ เอานะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วนะว่าทำไมเราทำได้ แล้วทำไมไปทำที่บ้านทำไม่ได้นะมันจะทำให้จิตเรามีพลังไม่ใช่อะไรหรอก กินข้าวมื้อเดียวเนี่ยแต่ทำไมทำงานทำการได้เพราะมันมีพลังไง ทำไม่อยากจะหยุดอะไรอยากจะทำได้ตลอดเวลานั่นนะได้ทุกอย่างว่างั้นเถอะแต่ไม่ใช่ไปทำงานอย่างเดียวนะ ทำงานทั้งภายในภายนอกด้วยภายในก็คือการทำหยุดคิดนั่นแหละก็เรียกทำงานนั่นนะ อันนี้ฝากเป็นตัวอย่างนะ ทำไมเด็กทำได้เราก็ทำได้นาคทำได้ไม่ชีนาคได้ แต่บวชเข้ามาแล้วทำไมไม่ทำต่อ <coughs> ครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเทวะเมวะหิโตดินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมมังติปเมวะตมิตตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโทภโนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพโรโควินัสโต มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวา อภิวาทนาเสริสานิจังอุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันเต อายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะสา โดคโรคาพยาเวราโสกาสาตุโตปัตถวา อาเนกาหันตรายาปิวินาศสันตุวเสจโต ชายาสิทธิ สติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุตวันโนจาโภกังวุติชยาสวา จาตาวาสาจาโยจาเทวติติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตา สาพพุทธานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต